วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ปรากฏว่ามีนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มค่ะเขาตั้งข้อสงสัยถึงประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือของวัคซีนจากทางบริษัท แอสตราเซเนกา นะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะทางสถาบันวิจัยเซรุ่มของอินเดียซึ่งเป็นบริษัทที่เขาสามารถจะผลิตวัคซีนได้มากที่สุดในโลกนะคะออกมายืนยันว่าประสิทธิภาพของวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ของ แอสตราเซเนกา นั้นมีความน่าเชื่อถือค่ะนี่เป็นข้อมูลที่หลายฝ่ายจับตานะคะสำหรับ วัคซีนของ แอสตราเซเนกา ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีนักวิทยาศาสตร์ออกมาตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยว่าดีจริงหรือเปล่านะคะล่าสุดสถาบันเซรุ่มของอินเดียหรือว่า เอส ไอ ไอ ผู้ผลิตวัคซีนรายใหญ่ที่สุดในโลกก็มองว่าวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ที่พัฒนาโดย แอสตราเซเนกา บริษัทยาชั้นนำของอังกฤษที่เขาร่วมกันพัฒนากับทางมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเป็นวัคซีนที่ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากนะคะโดยถือว่าเป็นวัคซีนที่สร้างความเชื่อมั่นที่สำคัญมากหลังจากผู้เชี่ยวชาญบางคนเขาตั้งสงสัยตั้งข้อสงสัยตั้งแง่เกี่ยวกับข้อมูลด้านการทดลองของบริษัทแห่งนี้ค่ะโดยตั้งคำถามถึงเรื่องประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อขณะที่ทาง แอสตราเซเนกา เองก็ไปทำการศึกษาเพิ่มเติมนะคะแต่ก็ยังคงยืนยันว่าการทดสอบเพิ่มเติมไม่น่าจะกระทบต่อการอนุมัติใช้ในยุโรปค่ะ ส่วนประธานบริหารของสถาบันเซรุ่มของอินเดียอาดาปูนาวาล่าได้กล่าวว่าทางสถาบันก็ถือว่าเป็นหุ้นส่วนกับทางบริษัท แอสตราเซเนกา ในการทำการทดลองวัคซีนโควิชิลด์ในอินเดียแล้วก็จะรับหน้าที่ผลิตวัคซีนตัวนี้ด้วยนะคะถ้าหากว่าได้รับอนุญาตจากทางการและเตรียมที่จะขออนุญาตใช้ฉุกเฉินในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านี้ค่ะ โดยที่นายปูนาวาล่าแถลงข่าวผ่านทางออนไลน์หลังจากนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีผู้นำอินเดียเดินทางมาเยือนสถาบัน เอส ไอ ไอ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพร้อมกับบอกว่าวัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพดีมากซึ่งสิ่งที่ทางสถาบันได้พบกับวัคซีนโควิชิลด์ในการทดลองทั่วโลกก็คือสถิติการเข้าโรงพยาบาลเป็นศูนย์นะคะนั่นก็หมายความว่าแม้ว่าจะมีคนติดเชื้อไวรัสก็จะไม่มีอาการรุนแรงและคนที่ติดเชื้อก็จะไม่ส่งต่อเชื้อไปสู่คนอื่นๆได้ ถ้อยแถลงดังกล่าวของนายปูนาวาล่าก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนบริษัท แอสตราเซเนกา ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะหลังจากที่มีการตั้งข้อสงสัยเรื่องของความน่าเชื่อถือนะคะโดยวัคซีนมีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการทดลองกับกลุ่มย่อยของอาสาสมัครซึ่งแรกเริ่มนั้นเกิดความผิดพลาดขึ้นโดยไม่ตั้งใจค่ะได้รับวัคซีนเพียงครึ่งโดสก่อนที่ต่อมาจะได้รับวัคซีนแบบเต็มโดสหนึ่งหลอดนะคะ ขณะที่ ซี อี โอ ของทาง แอสตราเซเนกา ยอมรับก่อนหน้านี้ว่าในส่วนของการได้รับอนุมัติจากทางสำนักงานอาหารและยาสหรัฐหรือ เอฟ ดี เอ นั้นอาจจะใช้ระยะเวลานานกว่าที่เขาคาดการเอาไว้ค่ะเพราะดูเหมือนว่าหน่วยงานแห่งนี้จะไม่เห็นชอบวัคซีนใดๆที่ศึกษาวิจัยในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัคซีนเหล่านั้นเกิดข้อสงสัยในผลการศึกษาวิจัยแต่เขาก็ยังคงคาดหมายว่าเจ้าหน้าที่ในบางประเทศจะอนุมัติให้การใช้วัคซีนของ แอสตราเซเนกา เสร็จแล้วทันและใช้ได้ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดการติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจ รอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมายค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางรับชมได้แบบสดๆ ทาง Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามกันได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คลิกไปดูลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างนี้ค่ะ